ครับสวัสดีครับพี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคนพบกับบ่าวมหาเชฟครับผมมื้อนี้พาพี่พาน้องนะครับ มารับลมหนาวครับ ต้อนรับสู่เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วครับใบไม้เปลี่ยนสีครับโอ้งามเป็นตาสะออนครับพี่น้องครับ ต้นหนาเฮานี่ครับอยู่ข้างหน้าเฮาเนาะเดี๋ยวพาไปเบิ่งเลยครับอยู่ข้างหน้าเนาะครับพี่น้อง นี่ครับอยู่ข้างหน้านี่ครับพี่น้องนี่ครับ เปลี่ยนสีโอ้สีแดงสีเหลืองสีเขียวนะครับ มันกำลังผลัดเปลี่ยนสีครับงามหลายพี่น้อง นี่ครับอยู่ใกล้ๆตึกของผมเป็นงานครับตึกนี่สูงสูงนี่ครับ โอ้ คอนโดเนี่ยครับเลี้ยงกันใส่ไล่แล้วที่ถ่ายรูปเบิ่งอีกทีหนึ่งครับ งามดีครับ นี่ก็มาชมครับพี่น้องเป็นตาสะออนครับแต่ว่าปีนี้มาหนาว ไวกว่าปกติครับผมปั่นจักรยาน พาพี่พาน้องมานะครับ โอ้ หนาวแห้งครับอีหลีครับนู่นครับเพราะว่าเจ้าเหรียญนู่น เด็กนงเด็กน้อยครับพี่น้อง ปั่นจักรยานเบิ่งครับนี่ จักรเจ้าหาของมาขายครับเนี่ย ทางเจ้าหาของซื้อนมเล็กน้อยมาหาซื้อนมครับ รถบ้านเขาโอ้เป็นตาสะออนเนาะเนี่ย ครับคล้ายๆดัดนิ้วครับยาคู่ครับ เจ้ามาจอดให้เล็กน้อยซื้อนะครับ เอาขาย นี่ครับ นี่ใบไม้เปลี่ยนสีครับพี่น้องโอ้งาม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  เนาะเป็นตาสะออนครับ เดี๋ยวข้าเขาไปดงเลยนะครับเปลี่ยนสี ไปเก็บภาพบรรยากาศครับใบไม้เปลี่ยนสี สวนนี่ก็เป็นสวนอยู่หม่องเฮ็ดงานครับ ปกติเกาหลีใต้นี่ครับรอบๆด้วยสวน ต้นไม้ครับหลายแห่งครับ นี่ครับเปลี่ยนสี โอ้ไปเบิ่งใกล้ๆพี่น้อง สีนี่ก็แดดจ้าแล้วครับ คล้ายๆดอกจานบ้านเฮาวะพี่น้อง คล้ายอยู่เลยเนาะ นี่ครับนี่อยู่ดงมันเลยเนี่ย สีนี่แดงใจไว้ปานดอกไม้ใบไม้แต่ว่ามันเปลี่ยนสีครับ ฤดูใบไม้เปลี่ยนสีคนก็ไปท่องเที่ยวครับ อยู่เกาะหน้าหมอกหน้ามิอยู่ในโซ่ หลายหมองครับผมปั่นจักรยานเล่นก่อนนะ พาพี่น้องสัมผัสบรรยากาศ ไม่เปลี่ยนสี นี่ครับ แดดจ้าจังน้อยแดดส่องออกมาเนี่ย งาม งามตาครับพี่น้อง นี่ครับหมองหนึ่ง เกาหลีกะ หนาวไว้ผิด ก็ปกตินะครับ ปีนี้ ตอนนี้ผมก็9 องศาครับมื้อนี้ บรรยากาศร่มบี เลิกงานแล้วเดี๋ยวสิเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งครับถ่ายรูป ต้นไม้นะครับเนาะ เดี๋ยวจอดลงไปนี่ผมสิพาไปเบิ่งตึกครับ ตึกสูงๆหม่องครับหนึ่ง ย่างไปเบิ่งครับพี่น้อง ตึกสูงๆครับ มันบ่กันสั่นเท่าไหร่เด้อพี่น้องเนาะ มันไม้กันสั่นครับ มันก็สะเทือนนะจักหน่อย นี่พาพี่น้องเบิ่ง มีไม้กันสั่น อยากได้กล้องดีๆจักตัวอยู่ครับพี่น้อง ตึกนี่งามครับแต่ว่าแดดส่องครับมื้อนี้ แดดส่อง เบิ่งตึกเขาเจ้าล้อมไว้ นะครับเด็กน้อยเขาก็ขึ้นมาเห็นไหม เด็กน้อยโรงเรียนกำลังเลิกเรียนพอดีครับ ขึ้นมาครับ น้อยนักเรียน นี่ครับเป็นสวน เป็นสนามขึ้น เบิ่งตึกนี่ครับวิว นี่ครับงามอยู่ พาพี่น้องเบิ่งเด้อ ตึก <laughs> ตึกแฝด ตึกสามสหายครับ นี่ครับสูงเฉียดตาเลยครับ ยานลงมา โอ้วิวนี่ตรงนี้ครับ คนมาอันนี้ล้อมไว้นะครับเนี่ย เฮ็ดบันไดเขาเจ้าสิปลูกหยังไทยบุล่ะ หญ้าตายหมดครับคนมาเล่น เปลี่ยนสีนี่ครับ บรรยากาศกับประมาณนี้พี่น้อง อยู่ใกล้ๆตึกนี่ครับ ห้างซุปเปอร์มาร์เก็ตครับ คนมาซื้อของไอ้ร้านอาหารผม อยู่ข้างล่างนี่ครับอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง ตึกแรกครับ เบลลาซิต้าครับร้านอาหารอยู่ข้างล่าง เซียนโอกตินครับผู้ใดเข้ามากะ มาแวะชมมากินได้เลยครับร้านอาหาร อยู่ข้างล่างนี่ครับนี่ ข้างล่างแรกเลยนี่ครับหัวมุมเลย นี่แหละครับบรรยากาศเกาหลีใต้ให้พี่น้องรักษาเนื้อรักษาตัวด้วยครับ ผมสีล่าไปด้วย ภาพครับบรรยากาศ ใบไม้เปลี่ยนสีครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผมอยู่ดีมีแห้งสวัสดีครับ ล่าไปด้วยภาพใบไม้เปลี่ยนสีครับผมสวัสดีครับ